นี่ครับกองอันนี้กองเดิมอันนี้กองที่ซื้อมาใหม่ สวัสดีครับ ก็มาพบกับ donutstyle อีกหนึ่งครั้ง วันนี้เราก็มารีวิวรถจากที่ลานอินไปเที่ยว เหนือกันมาเป็นไงบ้างจุดที่เจอคือ อันแรกเลยครับ อันนี้ เห็นไหมเห็นไหม นี่ เป็นอย่างนี้เลยครับ อันนี้สั่น เสียงนี้เลยครับเวลาสั่นแก๊ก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 เลยหนึ่งจุด ที่เจอนะครับ ส่ง ข้างหน้าก็ไม่มีอะไร ปกติ แล้วก็มาเจอ นี่ครับ เห็นไหมครับขุ่นเชียว เนี่ยครับมันมีน้ำเข้า อันนี้ขี่ฝนโดนฝนนะครับขากลับ ที่เจอก็มีแค่2จุด อาการรถก็ปกติดีครับ ไม่เจออะไรนอกจากนี้ น้ำมันเครื่อง ก็ปกตินะครับผมลองดึงออกมาดู อันนี้ผมเปิดไปแล้วนะจริงๆมันไขแน่นอยู่ นี่ครับ สีน้ำมันเครื่องไม่รู้เห็นไหม มันไม่โฟกัสครับมันไอ้นี่ไปหน่อย ก็ดูจากตรงนี้ก็ได้อะ สีน้ำมันเครื่อง ของศูนย์กระป๋องสีดำ กระป๋องสีดำนะครับ 3,000 เกือบ 3,000 โล ผมก็ จะว่าจะถ่ายทิ้งเพราะว่า ใช้มาค่อนข้างหนักที่ไปเหนือมาก็ เต็มประสิทธิภาพตลอด ก็จะถ่ายทิ้งสักรอบนึงก่อน โอเคครับขอไปแกะกองดูก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึง นี่ครับ แกะกองมาดูกันดีกว่าเป็นไง หลังจาก ที่ไปเที่ยวกันมานะครับ อ่ะ นี่ก็แกะออกมาแล้วนะครับสภาพเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ระยะ 3,000 กว่าโลนะครับ run-in 1,000 โลแรกไปแล้วไม่ได้แกะดู นี้ก็ภาพหลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องเขาเรียกว่าอะไร run-in 1,000 โลแรกไปแล้ว นี่นะครับ เดินทางทางไกล แล้วดูที่ฝากอง นี่ครับ เห็นไหมสภาพ ลุยน้ำมา ก็จะอย่างนี้ ส่วนนี้เราต้องไขน็อต2ตัวใช่ไหมนี่2ตัวนะ เห็นไหมเห็นไหม2ตัว มี2ตัวต้องไขน็อตก่อน เราไปไขก่อนดีกว่า อ่ะต่อครับเมื่อกี้ โทษทีนะครับ พอดี มีน็อต3ตัวนะ1 2แล้วก็นี่ครับ3ถอดออกมาดูเป็นไง ข้างในก็มีน้ำมันเยิ้มๆด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสภาพกองข้างใน เห็นกันไหมไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเห็นแล้ว ก็เยิ้มๆน้ำมันนะครับ ไม่ใช่น้ำ น้ำมันล้นออกมา ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน อันนี้ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็ที่นี่ครับ ตรงนี้ อาจจะเป็นเพราะเขาใส่น้ำมันเครื่องเกินหรือเปล่า ผมไม่ทราบเหมือนกัน ถ่ายที่ศูนย์มาเหมือนกัน นี่นะครับ เดี๋ยวเราถอดออกมาดู หน่อยว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวจะทำความสะอาดด้วย อ่ะ เราถอดออกมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ มองเห็นไหม มันก็จะมีเหมือน เขาเรียกว่าอะไร ตอนแรกมันเยอะกว่านี้ เมื่อกี้ผมเช็ดไปแล้ว เผลอเช็ดไปก่อน น้ำมันผสมน้ำก็จะเป็นคราบแบบนี้นะครับ คอยสังเกตกันด้วยนะทุกคน ตรงกองนะครับ สภาพตรงนี้ของผมมีน้ำมันนะ แค่ 3,000 โล นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยว 6,000 โล เราต้องเข้าศูนย์ อีกครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวไปดูตอนเขาถอดอีกทีหนึ่งผมจะขออนุญาตเขาถ่ายไม่รู้จะได้ไหม ก็ใช้รถค่อนข้างหนัก อันนี้ผมไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ชัดเลยนะครับ น้ำมัน แน่นอนครับ ไม่ใช่น้ำแน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องกันดีกว่า น้ำมันเฟืองท้ายด้วย เดี๋ยวเราไปดูสีกันว่าเป็นไง นี่ครับกอง อันนี้กองเดิม อันนี้กองที่ซื้อมาใหม่ เบิกศูนย์มา200กว่าบาท ประมาณนั้น200กว่าบาท ก็อย่าลืมดูกันด้วยนะครับ ใส่ก็เหมือนเดิม ได้ยินไหมเสียงเครื่องบินอ่ะได้ยินไหม เอ๊ะใส่ไป ใส่ไปเหมือนเดิม ขันน็อต3ตัว อันนี้เห็นไหมครับ ผมก็ไปล้างมาแล้ว ใส่แล้วนะ ที่น้ำเข้าน้ำมันด้วยผสม เดี๋ยวเราไปดูตอน 6,000 อีกทีหนึ่ง เราก็มาถ่ายน้ำมันเครื่อง กับน้ำมันเฟืองท้ายกันดีกว่า เราก็มาหาจุดก่อน นี่ที่ใส่น้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ทางหลังโช้คแล้วก็ที่ถ่ายอยู่ข้างล่างตรงไหนวะ ผมหาก่อนนะ อ๋อนี่จุดนี้น่าจะใช่นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่แหละ น่าจะใช่แหละเดี๋ยวเปิดคู่มือดูดีกว่าชัวร์ อ่ะนี่นะครับมันก็จะมืดๆหน่อย น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเห็นไหมทุกคน เบอร์12นี่นะครับเห็นไหม มือเดียวก็จะยากๆหน่อยเนี่ยครับนี่ เบอร์12นี่นะครับ ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ่ายแล้วสีจะเป็นไง อ่ะ เราก็มาถ่ายกันนะครับน้ำมันเครื่องดูสีกันว่าเป็นไง เห็นไหมดำมิดเลย ก็ไม่ถึงว่าดำน้ำตาลนะครับ ถือว่าผ่านน้ำมันเครื่องโอเคไม่ 3,000 โลถือว่าโอเคครับ แต่ประเด็นคือ <laughs> ผมฝนจะตกแล้วรีบถ่ายก่อนนะครับ อันนี้เราก็ปล่อยให้มันหยดให้หมดก่อนนะครับไว้เดี๋ยวไปดูตอนเติมน้ำมันเครื่องเลยดีกว่า อ่ะครับวันนี้เราก็เลือกใช้ น้ำมัน AMSOIL ตัวนี้นะครับเป็น Fully Synthetic 100% นะครับเรามาถ่ายกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลาน้ำมันเครื่องเราใช้ 1.3 นะครับ 1.3 ถ้าเปลี่ยนกรอง 1.5 นะครับ อย่าลืมมันด้วย 1 ขวดแรก 900 ขวดนี้ความจุ ไหนว่า เห็นไหมอ่ะ มันไม่เต็มลิตรอะครับอันนี้ ไหนว่านี่ เห็นไหม 900 นี่นะ โอเคไป หมดแล้วครับ1ขวด ขวดหนึ่งเราต้องกะ 1.3 ก็คือเท่ากับ3ตอนนี้มัน9กว่าก็1 2 3หรือ7 7ครึ่งแล้วกันนะครับประมาณนั้น7พอดีโอเค ครบแล้วใช่ไหมครบไหม 1.3 เนาะ ใช่ 1.3 ดูจากคู่มือ ใช่ไหมเพราะว่าขวดนี้มัน9กว่า95เติมอีก50 50ก็เหลือ9 1 2 3ถูกไหมเหลือ7หรือเปล่าคิดถูกป่าวะ อันนี้เราก็มาถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายกันนะครับต่อด้าม ไขยากก็ต่อด้ามเอา เปิดข้างบนก่อนอันดับแรก นี่1ตัว2ตัวไข่ครับ เบอร์12เหมือนกัน นี่น้ำมันเฟืองท้ายดำปีซูมให้หน่อย ซูมเข้าไป เห็นไหมครับ นี่น้ำมันเฟืองท้ายถ่าย1,000 โลแรกนะดำขนาดนี้ เพื่อนๆจะไม่ถ่ายกันจริงๆเหรอ นิดเดียวเองมีนิดเดียวจริงๆ 1.8 นะครับ ดำมากดำมากดูดิ ดูดิเพื่อนๆ ดำมาก โอ้ สีคนละสีเหมือนน้ำมีน้ำเข้าไปด้วยนะครับเนี่ย เห็นปะคนละสี สีคนละอันกับน้ำมันเลย เห็นไหมเห็นไหม อ่ะนี่ก็จะเป็นน้ำมันเฟืองท้ายของศูนย์ Honda นะครับ
เดี๋ยวก่อน อืม
คือที่ไปใช้สูตรของศูนย์ Honda เพราะอะไรรู้เปล่า มันใช้เท่ากับ 1.8 1.8 เนาะเอ้ย 0.18 ลิตร เนี่ยมิลลิลิตรเห็นไหม
180 ml
เออ นั่นน่ะ180 ml แต่ที่ซื้อมาของ หมูตุ๋น เขาไม่ได้สปอนเซอร์มันแค่ 1.2 มันไม่พอผมเลยต้องไปซื้อของศูนย์มาก่อน เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมารีวิวอันนี้ต่อ โอเค ถ้าใส่น้ำมันเฟืองท้ายต้องถอดโช้คด้วย <laughs> เพราะขวดใส่ไม่ได้ หรือว่าใครมี เขาเรียกว่า กลวยหรือหลอดหรือท่ออะไรก็ได้ที่มันสามารถลงรูได้ก็ง่ายหน่อยครับ นี่ จะออกมาข้างนอก จึ๊บ แค่นี้ ขวดอย่าลืมเปิดซีลกันด้วยนะ ไปต่อนะ อันนี้ครับ รูถ่ายเห็นไหม เห็นทุกคนเห็นใช่ไหม อยู่ตรงนี้ แล้วก็เติมมาเลยครับ หมดขวด อ่ะ นี่นะครับ เราก็ใส่กันเสร็จแล้ว ไหนๆก็ถอดโช้คมาแล้ว เราก็ปิดรูถ่ายน้ำมัน เติมน้ำมันก่อนนะครับ เพราะว่า ตอนแรกไม่ได้ถ่าย เราต้อง สอดไอ้นี่เข้าไป ไอ้ด้ามไอ้นี่เข้าไป แต่ย้อนตอนใส่น้ำมันก็ใส่ไม่ได้อยู่ดี นี่ก็ต้องถอด โช้คออกมาข้างนอก ถ่ายได้ใช่ไหม อันนี้ก็ไขพอตึงมือนะครับ ที่ตัดไปตัดมาไม่ใช่อะไรนะครับ หมาป่วน อ่ะ โอเค พอตึงมือ แต่ข้างตัวข้างล่างสองตัวนี้เน้นแน่นหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างล่าง ตัวสำคัญคือโช้ค นี่นะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม น็อตเบอร์14แนะนำว่าให้ใช้มือหมุนก่อนนะครับ เผื่อมันปีนเกลียว หรือเกลียวจะเสียหายหนักกว่าเดิม อันนี้ก็ไขพอตึง ไม่ต้องตึงมาก โอเคครับ แค่นี้เป็นอันเสร็จ วันนี้ก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ